เลขดับครับเลขดับข้างในเอาเลยบ่
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับ เมื่อนี้ก็ มีช่องไลฟ์สดก็มีครับผู้ใดติดตามทางไลฟ์สดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนความบ่ว่าจะเป็นในส่วนช่องของ เซียนน้อยพารวยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกรับชม นะครับบ่ว่าจะเป็นบุญผ้าโชคบุญผ้ารวยใจบุญผ้าโชค บ่ว่าสิเบิ่งเรารวยอ๋อบ่แม่นบ่ว่าสิ รวยไปเลิก อันนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทางกันลองเบิ่งสำหรับ ในส่วนของตัวเลข เลขดับมันต่อไป ซึ่งเพิ่นก็ให้มาแล้วร่วม20งวดนะครับยังบ่ได้พลาดเลยครับมา20งวดยังไม่พลาด ก็ให้ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งใส่สติใส่ วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าต่อไปเป็นงวดที่21อาจสิพลาดก็ได้ที่ผ่านมามันยังบ่พลาด ต่อไปอาจสิพลาดก็ได้ฉะนั้นแล้วแอดนำเสนอเรื่องเล่า แนวทางตัวเลขดับของงวดนี้นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งกับว่าชอบกับผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ลางคนตัวเลขบางตัวนะครับขอบอกก่อนว่าตัวเลขบางตัวที่นำเสนอไปอาจจะไปผิดใจหลายๆท่านหลายๆคนเพราะว่าเลขดับเพิ่นเขียนมาให้จังไดแอดก็เว้าไปจังซั่นเด้ เพิ่นให้แนวทางมาจังไดแอดก็เว้าไปจังซั่นฉะนั้นแล้วถ้าไปผิดใจผิดอกผิดใจหลายท่านหลายคนที่ลงทุนไปแล้วอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเว้าพื้นในส่วนของตัวเลขมันมีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปบ่ได้ เพราะนั้นจะลอง เอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังเลขดับนะครับเลขดับกองฉลากเด้อครับเด้อเลขบ่แม่นเลขดับวงใน บ่แม่นกองฉลากว่ามีเลขดับดอกพ่อพี่น้อง กองฉลากเฮ็ดจังได๋ก็ว่ามีเลขดับเพราะว่าเพิ่นใส่ไปครบคู่หน่วยอยู่ตั้งแต่1ฮอด0พุ่นละฮอด1ฮอด10ฮอด0พุ่นละเพิ่นก็ให้ครบทุกอันอยู่ เอาบัดนี้ก็ได้เอาคันที่ เนี่ยตัวเลขมันสิน้อยจังน้อยเดี๋ยวผมสิเขียนให้เบิ่งใหม่เดี๋ยวสิบอกแอดมินเขียนให้แล้วก็สิเอาโชว์ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเด้อบัดนี้ เตรียมตัวไป เตรียมตัวเขียน ตัวเลขคือตัวแรก14อันนี้ขอบอกก่อนนะครับตัวเลขที่นำเสนอเนี่ยบ่แม่นเลขให้ไปซื้อดิเลขบ่จับคู่กันหมายถึงว่า1กับ4นี่สิบ่จับคู่กัน มันสิบ่มานำกันนะสมมติว่าเราไปซื้อ1นี่อาจสิติดตัวอื่นได้ห้ามติด4อย่างสินะครับ 1 1 4ตัวต่อไป05 05เดี๋ยวค่อยจะอธิบาย FC ฟังอีกทีนึงเบิ่งคลิปให้จบเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แล้วก็27 78 96 23 32เขียนเส้นนี้69 87 72 05
เอา05เขียนไปแล้ว
โอ้ประมาณ50 50เราผิด05เขียนแล้ว
50
50 50กับ41บัดนี้ มาบัดนี้เดี๋ยวสิโชว์ เดี๋ยวสิไปให้ FC ฟัง จังหน่อย
ยังมีอะไรอยู่
นะอันนี้ออก อันนี้คือเลขดับนะครับสำหรับงวดนี้แล้วเขามีข้อมูลมาจังสี่นะครับ สำหรับงวดนี้สำหรับงวดวันที่1กันยายน2565ได้ข้อมูลมาตามนี้ ลองแคปหน้าจอไว้เด้อครับพ่อพี่น้องเลขที่เห็นนี่ว่าเป็นเลขมาเลยครับเลขดับ เลขไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้ นี่ครับ เป็นนั้นก็เอามานำเสนอในรูปแบบนี้เพราะว่า ได้ข้อมูลมาจังสี่ แอดเนี่ยตามเพื่อนมาหลายงวดแล้วในส่วนของเลขดับเพื่อนนี่เพื่อนบอกว่า เลขเนี่ยว่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ที่บ่สามารถจับคู่กันได้ก็คือมีเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเอาไปวิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ อันนี้ก็แอดเบ้านี่บ่ได้ไปรีบร้อน บ่ได้ไปรีบร้อนความมักของไผดอกผู้ใดที่ได้ลงทุนเลขมื้อนี้ไปแล้วเนี่ย คือเอ้าแอดคือเว้าจังซี่เนาะคือเบิดกำลังใจเนาะอันนี้อย่าว่าครับเพราะว่าเอามานำเสนอกันซื่อๆอันชอบประจักษ์ชัดกับพานทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้ เนี่ยเพิ่นให้มาจังซี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ออก เพิ่นให้มาจังซี่บ่แม่นว่าสิบ่สามารถสิออกได้ดับนี่เพิ่นบ่สามารถฟันธงได้ 100% มา ดับคือดับ 100% บ่แม่นจังซั่นอันตามที่แอด จอบซ่อมเพิ่นมานี่ก็คือ10กว่างวดเกือบ20งวดได้ ยังบ่พลาดนะครับแอดก็เลยเอามานำเสนอ เอามานำเสนอ ซึ่งเพิ่นก็เห็นเพิ่นสิโทรมาบอกตลอดเอาสมมุติว่า งวดว่า เลขใดมันดังมาดังหลายๆเนี่ยจังงวดวันหนึ่งเนี่ยจังเลขดังมากเพิ่นก็โทรมาบอกเลขตัวนั้นตัวนี้บ่มานำกันเด้ออย่าไปลงทุนเพิ่นบอกจังซี่แต่ว่าในส่วนนี้เพิ่นสิได้เลขชุดนี้มาจังใดแอดบ่รู้ นะครับแอดก็ตั้งหัวข้อว่าเป็นเลขดับวงในซื่อๆหัวข้อนี้คือเลขดับวงในฉะนั้นแล้วมีโอกาสมาได้และก็มาบ่ได้นะครับเป็นอย่างแอดค่อยเว้าวนๆไปตลอดวนซับไปซับมากลับไปกลับมาสาเหตุเพราะอยากให้พ่อพี่น้องเข้าใจในส่วนว่าตัวเลขที่นำเสนอเนี่ยมันมีโอกาสมาได้และก็มีโอกาสมาไม่ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ใช่ไปริบรอน ชื่นชอบไปอยากเรียนก็เรียนได้ที่เราล่ะแต่ว่าแอดจะนำเสนอซื้อยามาอันนั้นกันเด้อพ่อพี่น้องเลยอย่าว่ากันเด้อเพราะว่าเขาได้ข้อมูลมากเลยเขาบอกจังสั่นเพราะฉะนั้นถือผิดเขาก็ไปรุ่นกันหลังวันที่หนึ่งบ่แม่นหลังวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง หลัง4 โมงแล้วก็สิรู้ดอกว่ามันที่เขาบ่เขาเลขเพิ่นที่จับคู่ไว้นี่ โดยที่แอดติดตามมาทั้งวัดทั้งวันที่ผ่านมานี่มันบ่เข้าเพิ่นตัดคือตัดขาดนะ ว่าบ่มากก็คือบ่มากจังซี่นะแอดก็เลยเอามานำเสนอเพื่อให้ FC ได้รู้ข่าวสารซื่อๆบ่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นเด้อพ่อพี่น้องเด้อไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น ที่ จะไป เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจผิดอีหยังใดๆทั้งสิ้นเด้อเนี่ย ได้มาจังไดก็นำเสนอกันจังสั่นตัวเนาะเป็นจังไดเวลาส่งมาพาควรบ่
ยัง
แล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมก็สิมีตัวเลขคลิปของ
พ่อจันทร์ภูเขียวเซียนภูเขียว
พ่อจันเซียนภูเขียวคือเจ้านี่เพิ่นก็ส่งเลขมาให้ตลอดแอดก็พินิจพิจารณาแล้วว่าเห็นสมควรว่าสิต้องเอามานำเสนอ ให้ FC ฉะนั้นแล้วคลิปต่อไปก็ ถ้าเบิ่ง ว่าตัวเลขพ่อจันภูเขียวเนี่ยเซียนพ่อจันเซียนภูเขียวเนี่ยเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC จึง ถือว่าเป็นแนวทางได้ดีเลยทีเดียวในส่วนของพ่อจันภูเขียวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สิมีอีก รับวงในมาอีกก็มีเมื่อนี้เนาะ
ค่ะ
รับวงในก็มีมาอีกเจ้าหนึ่งฉะนั้นแล้วก็ คอยถ่ายจอบเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแต่ละช่องด้วย นะครับ บ่ว่าสิเป็นทาง เซียนน้อยพารวยนะครับอันนี้ที่เป็นช่องหนึ่งที่เฮ็ดไลฟ์สดนะครับเซียนน้อยพารวยสีไลฟ์สดแล้วก็เป็นบุญพาโชคบุญพารวยก็จะทำคลิปให้ นะครับมีบางคลิปวิดีโอบางที่ก็สิลงเซียนน้อยลางเทียก็สิลงบุญพารวยลางเทียก็สิลงบุญ ใจบุญนะครับตั้งเทียกะที่ลงไปรวยไม่เลิก นะครับซึ่งทีมงานของเฮานี่ก็ที่ สลับ วนเวียนกันไปในส่วนนี้แต่ว่ามื้ออื่นนี่ FC เรียกร้องมาหลายคือให้ไปขอ เลขเล่าของ
พระธุดงค์
ขอเลขเล่าของปู่แปดศอก ว่าสั่น เลขเล่าปู่แปดศอกซึ่งเลขเล่าปู่แปดศอกที่จุดธูปกับเขาเด้
ค่ะ96
เข้าเต็มๆเลยล่ะวันต่อไปได้จุดธูปได้996เขาเต็มๆซึ่งเขาจุดสองเทียกับเขาสองเทียเนาะ
ค่ะ
จุดเทียแรกก็คือวันศุกร์ก่อนแล้วก็มาจุด มือว่านนี่กับเขา แล้ววันนี้ ในส่วนตัวเลข แนวทางเล่าของพระธุดงค์012กับเขาหลายท่านหลายคนถามมาว่าเมื่อใดสิบวงสรวงแอดอยากเป็นเจ้าภาพผลหมากรากไม้ บวงสรวงปู่แปดศอก
วันศุกร์ค่ะ
บวงสรวงปู่แปดศอกสิ
นั่นบอกวัน
จะเป็นวันที่26ล่ะไป หลายท่านหลายคนขันอยากมาร่วมในงานบวงสรวง ครั้งนี้นะครับอยากมาเฮ็ดลงท่งลงท่าน อยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกันทั้งวัดพระธุดงค์012ก็เรียนเชิญครับพี่น้องครับ เข้ามาร่วมงานกันงานก็สิได้เริ่มช่วงเช้าหั่นล่ะชั่วเพิ่นสิก็สิมีส่ง ขอโชคให้มันชัดเจนเนาะเพราะว่าร่างทรงเพิ่นบอกว่า เมื่อนั้นนี่ ยังบ่ชัดเจนปานใดเด้เพิ่นบอกว่าสิเน้นย้ำให้ก็คือวันที่26คือเป็นวันพระ เพิ่นสิมีการส่งแล้วก็ส่งก็สิปู่ก็สิมาก็สิมาบอกตัวเลขซึ่งเฮาก็มาเบิ่งพิธีส่งนำกันผู้ใดอยู่ใกล้ เมื่อผู้ใดอยู่ไกลอยากมาร่วมพิธีอยากมาเอาโชคเอาชัยนำกันซึ่งปู่แปดศอกนี่บ่ธรรมดาขอเล่า2 มื้อก็ออก2 มื้อ เนาะงวดที่ผ่านมานี่ บางนึงให้42 42 24ก็ออกวงเลยคือกัน งวดก่อนไปพุ่นก็ให้05ออกโป้งคือกันให้ว่าปู่แปดศอกนี่ได้2 งวดเลย2 งวด3 งวดอ่ะ เอาสิละเนาะ ให้05ให้94มื้อนี่เขาเบิด เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แอดบ่ได้ว่ามาเว้าให้ชวนเชียร์นี่จังไดเพราะพี่น้องต้องมาเบิ่งเอาเอง ว่าสิเป็นจังไดงวดที่ผ่านมาอาจสิเข้างวดต่อไปนี่สิเข้าหรือไม่อันนี้เฮาก็บ่ฟันธง 100% ในส่วนของ ทั้งวัดพระธุดงค์012ที่เพิ่นส่งตัวเลขปู่แปดศอกเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่ง นำกันว่าพิธีเพิ่นมีการเริ่มจังไดลางคนบอกว่าแอดมื้อใดสิเฮ็ดอยากมาเฮ็ดโรงทานอยากเฮ็ดโรงทานว่าซั่นก็เรียนเชิญครับมาได้เลยครับถือว่ามาทำบุญทำทานก็อนุโมทนาสาธุนำเป็นบุญเป็นกุศล ลางคนก็บอกว่าจะได้เป็นผลไม้รากไม้สิมาซอยว่าซั่นถือมาผลไม้สองหมาก ผลไม้เก้าอย่างแต่ว่าที่ขาดอยู่ตอนนี้ขาดเจ้าภาพเพชรบายศรี เจ้าภาพบายศรี บายสีกับทึ่งดอกมงดอกไม้ละสุยางสุแนวละขาดอยู่ในช่วงนี้เนาะพ่อพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากร่วมบวงสรวง ปู่แปดศอกแล้วก็ ปู่ พญานาคน้ำกันนะครับจะเรียนเชิญเด้อพ่อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คือที่ ถืออกถือใจพ่อพี่น้องรักคนอยู่นะครับการผิดใจใครก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเดี๋ยวก็ไปตามกันต่อว่าวงในสิมาตัวใดเดี๋ยวสิเว้าต่อไป แล้วก็มี เลข พ
พ่อจันทร์
อจันเซียน
ภูเขียว
ภูเขียวนะครับเดี๋ยวตามรุ่นไปพร้อมกันครับคลิปนี้